ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบัวชุม เกิดจากการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ตำบลบัวชุม โดยการสนับสนุนของสำนักงานเกษตรอำเภอชัยบาดาล เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช รวมไปถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอารักขาพืชของอำเภอชัยบาดาลอย่างครบวงจร ทั้งนี้ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบัวชุม เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรอื่นๆได้ โดยใช้แปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช เป็นแปลงพยากรณ์เพื่อเฝ้าระวังและเตือนการระบาดของศัตรูพืช นับเป็นฟันเฟืองหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร เป็นหน่วยปฏิบัติงานหนึ่งที่ขับเคลื่อนงานส่งเสริมและพัฒนาภาคการเกษตรให้กับภาครัฐ ในการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบัวชุมนั้น มีการทำปฏิทินการผลิตข้าว โดยจะทำการวางแผนการผลิตสารชีวพันธุ์ เพื่อรองรับความต้องการใช้ในฤดูการผลิตควบคู่กันไป อีกทั้งยังมีการฝึกปฏิบัติและทบทวนความรู้ในเรื่องของการจำแนกประเภทของแมลงให้กับสมาชิก โดยการใช้การเล่นเกมบัตรทายคำมาเป็นเครื่องมือเพื่อทำให้สมาชิกเกิดความสนใจและมีความสนุกสนานที่จะได้เรียนรู้ ซึ่งทำให้สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลบัวชุม มีความชำนาญในการจำแนกชนิดของแมลงศัตรูพืช แมลงศัตรูธรรมชาติ ตัวห้ำ ตัวเบียน รวมไปถึงเข้าใจวงจรความสมดุลทางธรรมชาติ จนสามารถนำความรู้มาใช้ในการตัดสินใจดำเนินการใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม
เริ่มมาตั้งแต่ประมาณพศหกสิบเนาะ เริ่มมาตั้งแต่พศหกสิบยาวมาประมาณหกปีแล้วเป็นกลุ่มของสมาชิกนาแปลงใหญ่แล้วก็ถึงได้มา มาปราบศัตรูพืชเรามาตั้งกลุ่มกัน ดูดูแมลงในนาในพื้นที่เหมือนว่าเราไปเห็นไปเห็นข้าวเราผิดปกติไหมใช่ไหมล่ะถ้าถ้ามีเราก็ลงไปดูในแปลง ถ้ามันมี มันมีของอะไรอะตัวมันเองอะที่ว่าศัตรูพืชจะมาตะปาบกัน พวกเป็นแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยมามา มาเป็น เข้าดักแมลงอะเนาะปราบกันอย่างนั้นถ้าถ้าถ้ามันเอาไม่อยู่เลยเราก็ต้องใช้สารเคมีบ้าง เราถึงได้ถึงขนาดนี้จ้ะ
ก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มีความรู้เขาจะแยกตัวแมลงตัวดีและตัวแมลงตัวร้ายค่ะ แล้วสามารถเอามา ศึกษาว่า ต้องทำยังไงกับแปลงที่ของเราที่แมลงตัวดีตัวร้าย ถ้าเป็นตัวดีเขาก็จะยังคงใช้แปะไม่ต้องใช้ฉีดสารอะไรเข้าไปค่ะ เพื่อให้รักษาสมดุลธรรมชาติ และข้าวก็จะเป็นข้าว จี เอ พี ที่กลุ่มพวกเราทำกันด้วยค่ะ
คือกลุ่มเราตั้ง กลุ่มนาแปลงใหญ่เนาะค่ะกลุ่มพอแล้วก็มีกลุ่มสจช แล้วก็กลุ่มทำข้าว จี เอ พี แล้วของเราแปลงใหญ่เราเราก็มีรถเกี่ยวคือเหมือนใกล้จะครบวงจรแล้วค่ะและและทางกรมการข้าวก็มาแนะนำให้เราทำศูนย์ข้าวชุมชนขายพันธุ์ข้าวค่ะเราหมู่หนึ่งสองสามเนาะเป็นเป็นทำนาเป็นส่วนมากอะคือเราจะแบบต่อยอด หลายๆอย่างคือวน มันเป็นวงเวียนของของการทำนาเนาะคือเอาข้าวไปทำอันนู้นอันนี้ได้หลายอย่างค่ะคือเราจะพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เขาอะไรเขาเนี่ยค่ะให้ให้มีให้ครอบครัวมีความสุขชาวบ้านชุมชนมีความสุขค่ะ
ของกลุ่มเราก็คือเป็นชุมชนยั่งยืนพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตให้ให้อยู่ได้ด้วยตนเองตามพระราชดำริศาสตร์พระราชาค่ะ